บทที่หนึ่งร้อยหกสิบ ดื่มคนเดียว มือของเหวินฮวยจือถือสลัดหยุดลงอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ใบหน้าของเปี้ยนจี้เฉินไร้สีหน้าหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ราวกับว่าพวกเขาได้ยินข่าวแปลกๆทั้งสองก็มองออกไปด้วยความเขินอาย หลังจากมองหน้ากันแล้ว พวกเขาก็มองออกไปอย่างไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อย เปี้ยนจี้เฉินยืนพิงกำแพงและปาดฝนจากไหล่ของเขาต่อไป พยายามหันเหความสนใจของตัวเองด้วยวิธีนี้ เหวินฮวยจือยังคงก้มตาลงและหยิบของขึ้นมา หญิงสาวที่ถามคำถามฟังดูประหลาดใจเล็กน้อย เพื่อนของคุณมีรสนิยมดีมาก เจียงชาชายังคงยิ้มอย่างเชื่องช้า เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเห็นด้วย พวกเขาค่อนข้างมีรสนิยม เสียงของเธอผ่านไปหลายโต๊ะแล้วกลับมาอีกครั้ง ทั้งสองคนต่างแสดงสีหน้าว่าฉันไม่อยากแอบฟังจริงๆ พวกเขากลับตัวแข็งทื่ออีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงของเธออีกครั้ง เปี้ยนจี้เฉินเม้มริมฝีปาก คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจของเจียงชาชารบกวนหัวใจของเขา คำพูดเหล่านี้เธอหมายถึงอะไร และทำไมเธอถึงสวมรองเท้าส้นสูงที่เขามอบให้เธอในงานเลี้ยงที่เธอจัดขึ้น ไม่ได้ตั้งใจหรือโดยเจตนาเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้นความหมายคืออะไร เขามีแก้วไวน์อยู่ในมือและจิบสั้นๆ หลังจากฟังแล้วเขาก็ขยับนิ้วและเขย่าของเหลวข้างในเบาๆโดยไม่ส่งเสียง เพื่อปกปิดความลำบากใจของเขา ถ้าบอกว่าเขาควรทำอย่างไรถ้าเธอยังชอบเขาอยู่ เปี้ยนจี้เฉินขมวดคิ้วแน่น เมื่อเธอเห็นเขาปรากฏตัวที่นี่เธอจะมีความคิดแบบไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า เจียงชาชาไม่รู้ว่าคนสองคนนี้ได้ยินเธอพูด ในที่สุดเธอก็บอกหญิงสาวให้ออกไปดื่มกิน เธอถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วหันหลังกลับและเดินจากไปไม่กี่ก้าว เธอก็ได้พบกับเหวินฮวยจือ เขากำลังขวางทางเดิน เจียงชาชาขมวดคิ้วเธอไม่อยากทำให้เขาขุ่นเคืองจริงๆ เธอกำลังจะหันหลังกลับและเดินผ่านเขาไป แต่เธอเห็นเขาเคลื่อนไหวและขวางหน้าเธอไว้ ให้ตายเถอะเขาป่วยหรือเปล่า ด้วยเครื่องหมายคำถามใหญ่บนหัวของเธอ เจียงชาชาก็เงยหน้าขึ้นอย่างไม่แยแสและมองดูเขา แว่นตาของเหวินฮวยจือสะท้อนแสงเย็นภายใต้แสงเหนือศีรษะ เมื่อเขาลดสายตาลงเพื่อมองเธอ ดวงตายาวใต้เลนส์บนใบหน้าที่อ่อนโยนของเขาก็เงยหน้าขึ้นด้วยความยินดี เมื่อพบเห็นส่วนโค้งที่หายากเขาเอนตัวพิงโต๊ะอาหารเล็กน้อย ขาเรียวของเขาไขว้กันเช่นนี้ข้ามทางเดินรกร้าง เขาหยิบส้อมขึ้นมากัดอาหารอย่างสง่างาม ครั้งแรกที่เธอถูกเขามองอย่างอ่อนโยน การป้องกันของเจียงชาชาก็พังทลายลงและขนลุกไปทั่วตัว เธออดไม่ได้ที่จะเอามือถูแขนของเธอ เขาต้องป่วยแน่ๆ เจียงชาชากลอกตามาที่เขาด้วยท่าทางที่ดูบ้าคลั่งและเดินผ่านเขาไป แม้ว่าจะเป็นงานเลี้ยงแต่เจียงชาชาก็มีความรู้สึกสนุกสนาน หลังสองทุ่มคนก็มาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆงานเลี้ยงเต็มไปด้วยผู้คนแน่น ขนาดเดินตามทางเดินก็เบียดเสียดด้วยนิดหน่อย ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแฟนๆของเจ้าของร่างเดิม เพราะมีแฟนมีติ้งเจ้าของร่างเดิมเกือบครึ่งที่มา นี่เหมือนมีกิจกรรมสนับสนุนแฟนๆสุดมัน นี่มันน่าละอายเกินไปจริงๆนี่เหมือนกับโปสเตอร์ก่อนหน้าของเธอในงานเทศกาลโรงเรียน เสื้อผ้าบนตัวของเธอที่เป็นชุดเจ้าหญิง เจียงชาชาอยากรู้ว่ามีแฟนคลับคนไหนที่เป็นมืออาชีพกว่านี้ได้ไหม คราวนี้เป็นป้ายรูป mock-up ของเธอในชุดเจ้าหญิง ที่ดูเหมือนถูกตัดออกโดยใครบางคนแล้วจึงสวมร่างของเธอ ยิ่งกว่านั้นเป็นเรื่องน่าละอายอย่างยิ่งเพราะ mock-up ที่ยืนนิ่งอยู่ในที่สาธารณะ เจียงชาชาอยากให้ป้ายยืนเหล่านี้หายไปจากโลก เธอเกาหัวและศีรษะด้วยความเขินอาย ครั้นเมื่อคนอื่นไม่สนใจก็ให้เคลื่อนสัญญาณยืนเหล่านี้ออกไปอย่างเงียบๆเมื่อเธอแอบย้ายป้ายรูปมนุษย์ชิ้นที่สามไปที่ระเบียงสำเร็จเธอก็ปรบมือ จากนั้นเธอก็ค้นพบว่า ไม่เพียงแต่เธอจะมีป้ายรูปคนสามป้ายบนระเบียงเท่านั้น แต่ยังมีอีกคนหนึ่งด้วย เจียงชาชาตกตะลึงจึงมองไปทางอื่น ฝนเพิ่งตกเบาๆและระเบียงก็เปียก และน้ำที่ส่องประกายระยิบระยับสะท้อนน้ำค้างแข็งกับดวงจันทร์ หลังจากมองเห็นร่างในความมืดได้ชัดเจน เจียงชาชาก็สบตากับเปี้ยนจี้เฉิน ดูเหมือนเขาจะดื่มคนเดียวบนระเบียง ข้อศอกของเปี้ยนจี้เฉินวางอยู่บนราวระเบียงที่เปิดโล่ง แผ่นหลังของเขาโดดเดี่ยวในคืนนี้ หลังจากจ้องมองเธอด้วยดวงตาสีเข้มเขาก็เขย่าแก้วไวน์ในมือเบาๆจบบทนี้ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เขาสูญเสียการควบคุม ประเด็นสำคัญคือเมื่อเธอโยน mock-up รูปคนเหล่านี้ทิ้งที่นี่ ก่อนออกไปเธอก็เตะ mock-up เหล่านั้นเพื่อระบายความโกรธ ขณะที่เธอยังคงก้าวเท้าข้างหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวบนระเบียง เธอหันหน้าไปมองเขาแล้วก็สบตาเขา ดังนั้นเขาจึงได้เห็นกระบวนการของการกระทำของเธอ ที่ทำลาย mock-up ร่างมนุษย์เหล่านี้ จริงๆมันน่าอายนิดหน่อย แต่เธอไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ที่ระเบียงนี้เพราะฝนตกเล็กน้อย แต่ทำไมต้องเป็นเปี้ยนจี้เฉิน เจียงชาชาเขินอายมากจนเกือบจะล้มลง เธอขยับเท้าแล้วถอยหลังที่ขี้อายออกไปอย่างเงียบๆ เธอไอเบาๆแล้วถามว่า เพื่อนร่วมชั้นเปี้ยนทำไมคุณถึงมาที่นี่ เขาไม่ตอบ บรรยากาศตกอยู่ภายใต้ความลำบากใจอีกครั้ง หลังจากความอับอายหัวของเจียงชาชาก็เต็มไปด้วยคำถาม เธอไม่ได้เชิญเขามางาน พูดตามหลักแล้วเขาควรเกลียดเธอมากจนมางานนี้ไม่ได้ อีกอย่างช่อดอกไม้นั่น เจียงชาชาอยากถามแต่แล้วเธอก็รู้สึกว่ามันพูดยากนิดหน่อย และเสียงของเธอก็ค่อยๆเงียบลง เธอถามเบาๆ ช่อดอกไม้นั้นหมายถึงอะไร เปี้ยนจี้เฉินหันหลังให้เธอและดวงจันทร์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แสงจันทร์ที่ชัดเจนปกคลุมแผ่นหลังของเขา และชุดสูทที่ตัดเข้ากับโครงร่างของร่างกายของเขา ทำให้แผ่นหลังดูโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น ข้อศอกของเขาวางอยู่บนราวระเบียงอย่างเกียจคร้าน และนิ้วเรียวยาวเหมือนหยกของเขาห้อยอยู่ในอากาศ โดยบีบขอบแก้วเบาๆบางสิ่งบางอย่างหลุดลอยไประหว่างนิ้วของเขา เมื่อลมผ่านไปแต่มันก็ไม่ทำให้อารมณ์ใดๆหายไป เขาไม่ตอบ เมื่อเห็นเขาแบบนี้เจียงชาชาก็ไม่กล้าถามต่อ ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่เม้มริมฝีปากด้วยความหดหู่ ในเดือนกรกฎาคมแม้ว่าคุณจะเดินไม่กี่ก้าว ผ้าบนหลังของคุณก็จะถูกปกคลุมไปด้วยเหงื่อเป็นชั้นบางๆ เขากับเธอและป้ายม็อกอัพมนุษย์ที่มีใบหน้าของเธอพิมพ์อยู่บนนั้น ยืนเรียงรายอยู่บนระเบียงภายใต้ค่ำคืนนั้น ใบหน้าของเธอบนป้ายก็ซีเซียว และเธอก็ยังคงยิ้มแย้มไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณอ่านนิยายสยองขวัญมากเกินไปก็คงอดไม่ได้ที่จะตัวสั่น เมื่อเธอตั้งใจที่จะออกไปจากที่นั่นเพื่อให้พ้นสายตาของประธานผู้เอาแต่ใจคนนั้น แต่เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า เธอก็ต้องมาพบเปียนจี้เฉินที่หันหลังให้เธอ ในที่สุดเธอก็หันหน้ากลับและทำท่าทางเย็นชา เธอก็ได้ยินเสียงออกมาจากลำคอที่แห้งผากของเขา ทำไมคุณถึงใส่รองเท้าคู่นี้ อะไรนะ ในตอนแรกเจียงชาชาที่ตอบสนองช้าก็ตกตะลึง ต่อมาเธอก็ตระหนักว่าเธอก้มหน้าลง และมองลงไปที่รองเท้าส้นสูงสีดำคู่หนึ่งที่เท้าของเธอ เธอหลอกให้เปียนจี้เฉินเพื่อซื้อมัน ทำไมเธอถึงใส่คู่นี้เหรอ ก็เพราะมันเป็นภารกิจสี่ล้าน แต่เธอไม่สามารถพูดได้ใช่ไหม เธอจะไม่กล้าพูดเรื่องไร้สาระนี้แม้ว่าเธอจะต้องตายก็ตาม สมองของเธอทำงานอย่างรวดเร็วและพยายามหาวิธีที่จะหลอกล่อเขา เธอจึงย่อขาแสดงท่าเขินอายและซ่อนมันไว้ใต้กระโปรงของเธอและพูดว่า เพราะว่านี่คือของขวัญจากเพื่อนร่วมชั้นเปี้ยน เพราะเขาให้เธอมา มันจึงมีความหมายมาก และเป็นเรื่องปกติที่จะสวมใส่เมื่อออกไปข้างนอกใช่ไหม เมื่อพิจารณาจากวงจรสมองที่เรียบง่ายมากของเจียงชาชา สิ่งนี้ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลและไม่มีความขัดแย้งเลย โดยไม่คาดคิดคำพูดเหล่านี้ทำให้เปี้ยนจี้เฉินกำแก้วไวน์แน่นขึ้น ในตอนกลางคืนขณะที่เจียงชาชากระพริบตา เขาก็หันกลับมาและดวงตาของเขาจ้องมองไปที่เธออย่างลึกซึ้ง เขาเดินไปทีละก้าวและมาถึงหน้าเธอภายในสองวินาที รูปร่างสูงของเขาโอบล้อมร่างกายของเธอ บังแสงที่มาจากด้านนอกโรงแรมทำให้ขนตาของเธอกระพริบอย่างรวดเร็ว เขาเป็นคนควบคุมตัวเองและรอบคอบมาโดยตลอด เช่นเดียวกับโครงเรื่องที่อธิบายไว้ในวรรณกรรมของบาจง แต่จู่ๆเขาก็จับข้อมือของเธออย่างแรง มือของเขาร้อนมากจนรู้สึกเหมือนจะทิ้งร่องรอยไว้ได้ เสียงของเขาต่ำและแหบแห้ง และลมหายใจที่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ก็พ่นบนใบหน้าของเธอ เขาที่เคยสงบและยับยั้งชั่งใจ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะสับสนและหลงไหลหลังจากเมา อย่างไรก็ตามไวน์เล็กน้อยที่เขาดื่มเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเขามึนเมาลมหายใจของเขาจึงถูกควบคุมและไม่เป็นระเบียบ ความขัดแย้งนี้ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างเงียบๆ เขาหายใจออกด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์ มองเธอด้วยสายตาเย็นชาที่ซับซ้อน และพูดด้วยน้ำเสียงที่ยับยั้งชั่งใจว่า เจียงชาชาคุณหมายถึงอะไร ทำไมเธอถึงมักจะทำสิ่งที่ทำให้เขาเข้าใจผิดอยู่เสมอ และทำให้อารมณ์ของเขาแย่ลงเรื่อยๆ เจียงชาชาอ้าปากของเธอเล็กน้อย ข้างหลังเขาผ่านประตูไม้กระจก มีเสียงแตกต่างจากเสียงแผ่วเบาของเปี้ยนจี้เฉิน แต่มันมีเสน่ห์ของเสียงไวโอลิน รองประธาน เมื่อเปี้ยนจี้เฉินกำลังจะสูญเสียการควบคุมและเขาก็กำลังจับแขนของเธอไว้ เหวินฮวยจือก็บังเอิญผลักประตูออกมา จบบทนี้ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง เขาคุ้นเคยกับการออกคำสั่ง เจียงชาชากำลังเปิดปากของเธอที่จะพูด แต่ตอนนี้เธอลืมสิ่งที่เธอต้องการจะพูดเมื่อกี้ไปแล้ว เพราะเนื้อหาคำพูดของเธอถูกขัดจังหวะ วินาทีก่อนที่เหวินฮวยจือจะผลักประตูเปิดออกและแขนของเธอถูกเปี้ยนจี้เฉินจับไว้ เมื่อเธอตอบสนองเปี้ยนจี้เฉินก็หายตัวไปจากเธอแล้ว ประตูระเบียงถูกเปิดออกและเจียงชาชาก็สัมผัสกับแสงสว่างในอาคารเมื่อสักครู่นี้ จู่ๆเธอก็ปรับตัวได้ยาก ดังนั้นเธอจึงหรี่ตาและยกมือขึ้นเล็กน้อยเพื่อกั้นแสงไว้ ร่างสูงและสูงส่งปรากฏขึ้นที่กลางประตู มีแสงสีขาวแวววาวอยู่ข้างหลังเขา เมื่อแสงอันแรงกล้าผ่านไปใบหน้าของเขาก็ปรากฏขึ้นจากพร่ามัวกลายเป็นชัดเจน ดวงตาจิ้งจอกขี้เกียจของเขารีลงเล็กน้อยด้วยความยินดี โดยมองลงมาที่เธอจากด้านบน ในทางกลับกันเปี้ยนจี้เฉินซึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆข้างผนังมุมประตู เหวินฮวยจือยืนอยู่ที่ประตูจึงหันหน้าเข้าหาเธอ ดังนั้นมันจึงเป็นจุดบอดสำหรับเปี้ยนจี้เฉิน สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เป็นวันพระใหญ่เหรือที่ทั้งสองกำลังประสบปัญหา เจียงชาชาไม่กล้าขยับเลย เธอขยับคอของเธออย่างแข็งทื่อและมองไปในทิศทางของเปี้ยนจี้เฉิน ต่างจากสถานที่ที่เหวินฮวยจือยืนอยู่ซึ่งสว่างมาก เขาถูกซ่อนอยู่ในความมืดและเขาสวมชุดสีดำสนิท ราวกับว่าเขากลมกลืนกับความมืดในเวลากลางคืน หากคุณไม่มองดีๆคุณจะไม่เห็นจริงๆและสามารถมองเห็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ตรงนี้ได้ สิ่งเดียวที่ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขาคือแสงเย็นในดวงตาของเขา ซึ่งเย็นชาเป็นพิเศษในตอนนี้ เธอกลืนมันลงไปใครสามารถบอกเธอได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในห้องจัดงานเหวินฮวยจือมองหาเธอแต่ไม่พบ หลังจากเขาถามใครสักคนเขาก็พบว่าเธอมาที่ระเบียงนี้แล้ว เขาจึงเดินมาที่นี่อย่างสง่างามด้วยท่าทางสบายเหมือนแมว เมื่อเขาเปิดประตูและเขาก็เห็นเธอจริงๆ แต่สีหน้าของเธอตอนนี้ดูแปลกไปเล็กน้อย เขาหัวเราะเบาๆและพูดคำที่แปลกประหลาดที่สุดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน รองประธานคุณอึดอัดเหรอ ออกไปซะ เจียงชาชาพูดอย่างไม่สบอารมณ์กับเขา ที่นี่บทสนทนาทั้งหมดจะถูกได้ยินอย่างชัดเจนโดยเปี้ยนจี้เฉิน เมื่อเจียงชาชาพยายามมองตรงไปข้างหน้าอย่างดีที่สุด เธอมักจะรู้สึกเสมอว่าเปี้ยนจี้เฉินที่อยู่ตรงมุมห้องกำลังมองเธออย่างแผ่วเบา เป็นการยากที่จะอธิบายว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามมันอึดอัดมาจนหายใจไม่ออก เหวินฮวยจือเป็นคนที่มีความนับถือตนเองสูงมาก เห็นได้ชัดว่าเขามีบางอย่างที่ผิดปกติกับเธอ เธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะแอลกอฮอล์ในงานปาร์ตี้หรือเปล่า แต่เขาหรี่ตาลงเล็กน้อยด้วยความไม่พอใจและเดินเข้าไปหาเธอ เขามองเธอขึ้นขึ้นลงลงด้วยสายตาที่หยิ่งผยอง รองประธาน แม้ว่าเขาจะยิ้มเบาๆแต่เมื่อเขาอารมณ์ไม่ดี มันก็เหมือนกับแสงแดดที่ร้อนจ้าในฤดูหนาว ชั้นแสงแดดบางๆไม่ได้ให้ความอบอุ่นใดๆเลย มีแต่ความเย็นเฉียบราวกับน้ำค้างแข็งบนพื้น เสียงของเขาอ่อนโยนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและดุร้าย การปกครองแบบเผด็จการแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการแทรกซึมของอำนาจที่มีมาตั้งแต่เกิด มือของเขาสอดเข้าไปในกระเป๋ากางเกงอย่างเกียจคร้าน คางอันสง่างามของเขาลดลงเล็กน้อย และร่างกายส่วนบนของเขาก็โน้มตัวเข้าหาเธออย่างช้าๆ เขาจ้องมองเธอดวงตาหรี่ลงอย่างอันตราย รองประธานฉันหวังว่าคุณจะฟังฉันอย่างระมัดระวังเมื่อฉันพูดคุยกับคุณ เธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นประธานมานานแล้วและคุ้นเคยกับการออกคำสั่ง ดังนั้นทุกครั้งที่เขาพูดเขาจะใช้น้ำเสียงผู้บังคับบัญชาควบคู่ไปกับสีหน้าเคร่งขรึมของเขา มันทำให้เธอรู้สึกเครียดมากยิ่งขึ้น เจียงชาชาอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเปี้ยนจี้เฉินที่อยู่ตรงมุมห้อง เขายังคงไม่ขยับและดวงตาของเขายังคงจ้องมองเธอ แต่ในความมืดเขาก็ได้ยินคำพูดของเหวินฮวยจือ และคิ้วของเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย จบบทนี้ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถูกได้ยินโดยเปี้ยนจี้เฉิน ฉันจะฟังสิ่งที่คุณพูดอย่างแน่นอน ท่านประธานโปรดพูดช้าๆถ้าคุณมีอะไรจะพูด เมื่อเผชิญหน้ากับพลังที่แข็งแกร่งของเหวินฮวยจือ เจียงชาชาก็ยิ้มอย่างลำบากด้วยกลัวว่าเขาจะโกรธ ดังนั้นเธอจึงรีบปฏิบัติตามความปรารถนาของเขา เหวินฮวยจือยังคงเหล่ต่อไป เขามักจะรู้สึกเสมอว่าผู้หญิงตรงหน้าเขาเลวร้ายอย่างอธิบายไม่ถูก นี่ไม่เหมือนเธอเลย สิ่งที่แปลกไม่ใช่แค่นั้น ดวงตาของเหวินฮวยจือจ้องมองเธออีกครั้ง ที่สำคัญกว่านั้นคือเธอสวมชุดที่เขามอบให้เธอเขาขมวดคิ้ว การแต่งตัวของรองประธานในวันนี้ เขาหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยความหมาย กระโปรงชุดนี้ รูม่านตาของเจียงชาชาหดตัวลงทันที และมาตรการป้องกันตัวทั้งหมดในร่างกายของเธอก็ถูกเปิดใช้งานทันที เสียงระฆังปลุกดังขึ้นในใจของเธอ เปี้ยนจี้เฉินอยู่กับเธอในตอนนี้ เธอกลัวว่าเหวินฮวยจือจะพูดทันทีว่ากระโปรงนั้นเป็นของขวัญจากเขา ถ้าเปี้ยนจี้เฉินได้ยินสิ่งนี้ชายคนหนึ่งที่มอบรองเท้าส้นสูง และชายอีกคนหนึ่งมอบกระโปรงให้เธอ เปี้ยนจี้เฉินจะคิดอย่างไร ไม่มีทางเธอจะไม่ปล่อยให้เหวินฮวยจือพูดแบบนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ก่อนที่เหวินฮวยจือจะพูดต่อเจียงชาชาก็กัดฟัน เธอยกกระโปรงขึ้นแล้วหมุนไปรอบๆต่อหน้าเขาอย่างเขินอาย ดูเหมือนเธอไม่รู้ว่าความลำบากใจคืออะไรและเธอก็พูดอย่างกังวล เป็นยังไงบ้างท่านประธานวันนี้ฉันสวยใช่ไหม หลังจากพูดคำพูดเหล่านี้เจียงชาชาก็รู้สึกเจ็บปวดและน่าเกลียด จนเธออยากจะตบหน้าตัวเองสักสองสามครั้งเพื่อปลุกตัวเอง ตามที่คาดไว้ประธานที่อยู่ตรงหน้าเธอมองเธออย่างเย็นชาราวกับว่าเธอป่วยทางจิต เหวินฮวยจือพึมพำ รองประธานคุณลืมกินยาหรือเปล่า ถ้าเปี้ยนจี้เฉินไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้อง เจียงชาชาคงอยากจะฉีกปากของเหวินฮวยจือออกเป็นชิ้นๆ เจียงชาชากัดฟันและพยายามรักษารอยยิ้ม พยายามหันเหความสนใจของเขาต่อไป ประธานบอกฉันสิว่ามันสวยหรือไม่ เหวินฮวยจือเลิกคิ้วอย่างซับซ้อนมาก และจ้องมองเธออย่างลึกซึ้ง เขารู้สึกว่าคืนนี้เธอผิดปกติเป็นพิเศษ เจียงชาชาตอนนี้มีเหงื่อออกหนักบนหลังของเธอ ถ้าเปี้ยนจี้เฉินรู้ว่าเหวินฮวยจือซื้อชุดนี้ให้เธอด้วย เขาจะคิดอย่างไรและเธอจะอธิบายกับเขาอย่างไร ไม่ไม่ไม่เธอไม่สามารถทำให้เขารู้ได้เลย ไม่อย่างนั้นเธอจะต้องตายแน่นอน เจียงชาชากังวลมากจนเธอรีบดึงป้ายม็อกอัพรูปมนุษย์ที่อยู่ข้างๆเธอ และคิดหาทางที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของเหวินฮวยจือ เธอชี้ไปที่ใบหน้าของเธอบนป้ายนั้นแล้วยิ้มอย่างซุกซน เป็นไงล่ะ ป้ายยืนรูปคนของฉันมันดูดีมากใช่ไหม ดูสิสิวบนนั้นยังไม่ถูกจัดการเลยฮ่าฮ่ามันสมจริงขนาดไหน เหวินฮวยจือมองดูเธออย่างเย็นชา และเขาไม่อยากเสียเวลากับคนป่วยทางจิตจริงๆเขากำลังมองหาเธอเพราะเขามีบางอย่างจะถามเธอ แต่เขากลับมาดูลิงแทน ในที่สุดเหวินฮวยจือก็มาถึงจุดนั้น เจียงชาชาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และปล่อยป้ายม็อกอัพยืนกลับสู่ตำแหน่งเดิม เจียงชาชาต้องการออกจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็วที่สุด เธอฝืนยิ้มและพูดไปข้างหน้าเขาหนึ่งก้าว ถ้ามีอะไรจะพูดอีก เราก็เข้าไปข้างในกันเถอะ ที่นี่อากาศร้อนและยุงก็กัด เมื่อเหวินฮวยจือได้ยินดังนั้นดวงตาของเขาก็เลื่อนลงมา และตกลงไปที่ผิวหนังที่แขนของเธอ แน่นอนว่าแขนสีขาวของเธอถูกยุงกัดและมีจุดสีแดงเล็กๆทีละจุด ดวงตาของเขาเบิกขึ้นเล็กน้อย ราวกับว่าเขาเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของเธอ เจียงชาชารู้สึกมีความสุขและก้าวเท้าขึ้น เธอต้องการดึงเขาออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็วด้วยความเร่งด่วน เธออดไม่ได้ที่จะจับมือเขาไว้และพยายามดึงให้เขาเดินเร็วขึ้นอีก เหวินฮวยจือก็กำมือของเขาบนมือของเธอและเดินตามเธอไปอย่างช้าๆในเวลากลางคืนเสียงทุ้มลึกของเขาดังมาจากด้านบน รอยยิ้มที่ค่อนข้างขี้เกียจและสง่างามออกมาจากลำคอของเขา รองประธานคุณชอบสวมชุดที่ฉันให้คุณหรือเปล่า เจียงชาชารู้สึกว่าหัวของเธอว่างเปล่า ทันทีที่เธอได้ยินคำพูดของเหวินฮวยจือ เธอก็รู้สึกว่าอุณหภูมิบนระเบียงลดลงหลายสิบองศา จบบทนี้ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วางมือของเขาบนเอวของเธอ เจียงชาชารู้สึกได้ถึงความมืดมิดซึ่งเห็นได้ชัดว่าเย็นกว่าขั้วโลกเหนือ เหงื่อบนหลังของเธอกลายเป็นเหงื่อเย็นและมีลมพัดมาทำให้มันเย็นจนแข็ง เจียงชาชากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ใครสามารถบอกได้ว่าตอนนี้เหวินฮวยจือที่กำลังคุยกับเธออยู่ดีๆ ทำไมจู่ๆเขาถึงพูดเช่นนี้กับเธอ เธอมีจิตใจที่สับสนและเธอเหมือนมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจตาย หลังจากที่รู้สึกหวาดกลัวมาก เธอก็รู้สึกประหม่ามากจนอดพูดติดอ่างไม่ได้เมื่อพูดว่า เออนั่น คือกระโปรง อะไรนะ เธอกำลังจะทำตัวเหมือนคนโง่ เหวินฮวยจือหยุดชั่วคราวและหลับตาลง เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าแขนของเจียงชาชาจับแขนของเขาแข็งขึ้นอย่างเงียบๆ เขาครุ่นคิดมากจนสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเธอโดยธรรมชาติ เมื่อเธอเห็นว่าเขาไม่ยอมออกไปและกลัวว่าเขาจะพูดอะไรที่น่าตกใจอีกครั้ง เจียงชาชาก็กัดฟันและดึงเขาออกมาอย่างแรงเพื่อลากเขาออกไป ฮ่าฮ่าท่านประธานในตู้เสื้อผ้าของฉันมีกระโปรงมากมายที่ผู้คนมอบให้ฉัน ฉันก็มีความจำที่ไม่ดีและมักจะไปลืมว่าใครเป็นคนให้ชุดนี้แก่ฉัน ประโยคนี้ถูกได้ยินโดยเปี้ยนจี้เฉินที่แอบอยู่บนระเบียง เธอพูดเพื่อขจัดความสงสัยของเขา ท่านประธานขนมอบของเชฟที่ฉันเชิญมาในวันนี้อร่อยมาก ฉันเห็นว่าคุณยังไม่ได้กินมัน ดังนั้นฉันจะพาคุณไปกินเดี๋ยวนี้ เหวินฮวยจือตัวใหญ่กว่าเธอมากและเธอก็ดึงเขาไม่ได้เลย คำพูดของเธอทำให้เหวินฮวยจือไม่พอใจ ขายาวที่เขาเพิ่งก้าวออกไปจึงหยุดลง และเท้าของรองเท้าหนังที่ออกแบบด้วยดีไซเนอร์ชั้นนำของเขา ก็หยุดอย่างเงียบๆและหมุนโดยเล็งไปที่เธอ ดวงตาใต้แว่นดูเหมือนจะยิ้มเบาๆแต่เธอก็รู้สึกหนาวลึกถึงกระดูก เขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวย เขาไม่เคยผิดพลาดเมื่อสวมชุดสูทและไม่เหมือนคนทั่วไป เขามักจะดูหดตัวเมื่อสวมสูทราวกับว่าเขาสวมเสื้อผ้าที่พอดีตัว ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยตั้งแต่หัวจรดเท้า ความรู้สึกยับยั้งชั่งใจและการเคลื่อนไหวของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกสง่างามและมีเกียรติ เมื่อมองดูสายตาที่อ่อนโยนของเขา ผู้คนก็อยากจะจมอยู่กับพลังและการหลอกลวงของเขาอย่างเต็มใจ ผู้คนที่มีภูมิหลังอย่างเขาที่มักจะไม่ใส่ใจในทุกสิ่ง และความประมาทนี้ก็มีชั้นของความเฉยเมยที่เย็นชา เขาลดสายตาลงมองชุดที่เธอสวมอยู่ เขาค่อยๆยื่นมืออันสูงส่งของเขาออก และวางมือที่อบอุ่นเล็กน้อยบนเอวของเธอ แทบจะไม่มีความปรารถนาใดๆที่ซ่อนอยู่ในนิ้วของเขาเลย เขาจับกระโปรงรอบเอวของเธอและดวงตาของเขาเย็นชาและบอบบาง ราวกับว่าเขากำลังสังเกตผลิตภัณฑ์อันประณีต แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจียงชาชาก็รู้สึกว่านิ้วของเขาเคลื่อนไปตรงไหนก็ตาม พวกมันถูกปกคลุมไปด้วยกระแสไฟฟ้า มันกระตุ้นผิวหนังที่อ่อนนุ่มผ่านผ้าบางๆของเธอ ดวงตาที่อยู่ใต้แว่นตานั้นโค้งงออย่างล้ำลึก และเขายังคงลูบเอวเธออย่างแผ่วเบาและหนักแน่น ราวกับว่ามีคำเตือนที่เย่อหยิ่งเล็กน้อย ฉันจะลืมเงินสามล้านที่ฉันใช้ไปกับการซื้อชุดให้รองประธานหรือเปล่า มือของเขาดูเหมือนจะกำลังล้อเล่นเหมือนแมวป่าสุ่มจ้องเหยื่อ สีหน้าของเขาไม่แยแสและอธิบายไม่ได้ มือของเขาที่โอบเอวเธอร้อนขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของเจียงชาชาอดไม่ได้ที่จะเร่งความเร็ว เธอกัดฟันอย่างลับๆ จะมีคนพูดคำคลุมเครือด้วยใบหน้าที่สุภาพและสง่างามเช่นนี้ได้อย่างไร เขาอยู่ใกล้เธอมากเกินไปและช่องว่างระหว่างทั้งสองก็แคบมาก เจียงชาชารู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาเกือบจะสัมผัสกัน เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอและลดคางลงจ้องมองเธออย่างสลัวผ่านดวงตาจิ้งจอกของเขา ดูเหมือนเขาอยากจะสัมผัสของเล่นที่เพิ่งจับได้ในมือของเขา และสัมผัสผ้าบนเอวของเธออย่างไม่ใส่ใจ มันให้ความรู้สึกที่นุ่มนวล และนิ้วของเขาดูเหมือนจะเปื้อนไปด้วยกลิ่นหอมอันอบอุ่น ความเย่อหยิ่งและความนับถือตนเองของเหวินฮวยจือ ไม่ได้ทำให้เธอจมอยู่กับความคิดขณะฟังเขา ทันใดนั้นเขาก็บีบเนื้อนุ่มบนเอวของเธอโดยไม่มีอารมณ์หรือความต้องการทางเพศอื่นใด เสียงของเขาทุ้มและเย็นชา คุณพอใจกับชุดนี้ใช่ไหม จบบทนี้